แม่เลี้ยงน้อง
ก็เลี้ยงน้องค่ะแต่ปกติก็ถ้ามีก็ไปค่ะ
อ่า
แต่ก็อยู่บ้านกับลูกส่วนใหญ่
เออหลายๆคนบอกโอ้พอเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วแบบสะพรั่งตอนนี้สวยมาก
ก็จริงๆมันก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงแล้วก็ทานอาหารเสริมฮาน่าด้วยนะคะฮาน่าส่งมาให้ตั้งแต่แรกๆเลยตอนที่เขาเริ่มขายอะค่ะก็ได้ลองชิมก็คือแบบรสชาติดีมาก
เออ อ่าอ่าอ่า ค่ะ อืม
แล้วก็คือทานมาตลอดก็คือทานวันละซองมันก็จะช่วยเรื่องการหลับอะไรเงี้ยค่ะเพราะจริงๆเป็นคนหลับยาก
อืมอย่าง อ่า
พี่วิกกี้คะนานเท่าไหร่แล้วคะที่เราแบบไม่ได้ออกมาแบบเจอสื่อเลยอะไรเงี้ย
ใช่ ก็ตั้งแต่ที่ว่าก็ตั้งแต่โควิดมั้งคะก็คือเหมือนพอไม่มีอีเวนต์ใช่ใช่แล้วก็อยู่กับช่วงที่กี้แบบเพิ่งคลอดลูกด้วยแต่ตอนนั้น
2-3 ปีเนาะ
อืม
ที่ท้องไทเลอร์ก็ยิ่งไม่ไปไหนเลยเพราะว่ากลัวโควิดตอนนั้นใช่ค่ะ
อ่า อืม
น้องเป็นยังไงบ้างแม่
สบายดีค่ะก็ตอนนี้ไทเลอร์ขวบครึ่งทริสเตน5 ขวบค่ะ
อ่า
ก็กำลังน่ารักกำลังซนทั้งคู่เลย
<laughs>
ซนมาก
ช่วงที่ผ่านมาเราก็แบบไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้กันด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ใช่ค่ะก็คือลูกปิดเทอมก่อนหน้านี้ก็มีไปเที่ยวก็มีเป็นทริปมีทริปที่ไม่พี่ชายไม่ได้ไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะพี่ชายทำงานเยอะก็พาลูกๆกับลูกเพื่อนไปเที่ยวกระบี่กัน
อืม อืม อ่ายากไหมคะกับการดูแลโอ้เด็กๆอะไรอย่างงี้ด้วยตัวคนเดียว
ใช่ ก็ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยขึ้นนิดนึงจริงๆมีพี่เลี้ยงค่ะแต่ก็เหนื่อยขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าบางทีลูกก็จะแบบคิดถึงคุณพ่อเขา
อ่า
ช่วงนอนเราก็ต้องเอาเขาเข้านอนทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติพี่ชายจะช่วยเหมือนแบบคนเล็กก็จะติดกี้คนโตจะติดพี่ชาย
อืม
เหมือนเหนื่อยคูณสอง
อืม
ใช่
ไปเลยใช่ไหมแม่ช่วงนี้
ก็เหนื่อยขึ้นนิดนึงแต่ไม่นั่นมากค่ะ
อืมอืมอย่างตัวพี่เก้งจะมีโอกาสแบบกลับมาละครอะไรให้เราได้เห็นกันอีกไหมฮะ
ช่วงนี้อาจจะยังเพราะลูกยังเล็กค่ะเพราะไทเลอร์เขาขวบครึ่งแล้วเขาติดติดคุณแม่แล้วก็
เออ อืมอืม
ยังให้นมอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าติดคนเล็กมากๆตอนนี้
อืม
อยู่บ้านกับลูกส่วนใหญ่
อืมจริงๆมีบทบาทหรือมีอะไรยื่นไปให้ดูบ้างไหมฮะเรื่องละคร
เออ พูดถึงอะไรนะคะละครละ
เรื่องละคร
อ๋อตอนนี้ละครยังไม่
เขาไม่มีเสนอไปให้เราไหม
อ๋อละครจริงๆมีมาบ้างค่ะแต่ยังไม่ได้รับค่ะ
อืม
พี่มองไว้อีกสักแบบกี่ปีเราถึงจะแบบว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะอาจจะดูว่าแบบว่าลูกแบบ ลงตัวไหมลูกอาจจะต้องให้ลูกโตอีกนิดนึงค่ะคือเป็นคนที่แบบพอทำงานที่บ้านเราขายของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำงานที่บ้านเราเห็นลูกทุกวันก็กลายเป็นติดอะค่ะติดที่จะอยู่กับเขาก็เลยไม่อยาก
อืม
ไปไหนเลยก็ให้พี่ชายไปกับไป
ก็ตอนนี้คือติดลูกมาก
ติดติดค่ะก็คือพี่ชายเขาทำงานนอกบ้านอยู่แล้วกี้ก็รู้สึกว่ามันสำคัญที่เรามีคุณพ่อหรือคุณแม่คนหนึ่งอยู่ที่บ้านตลอดเราไม่อยากให้คนอื่นเลี้ยง
เออ อืม อืม
ก็คือดูแลเองทั้งหมด
ก็จริงๆมีพี่เลี้ยงค่ะแต่เรามอนิเตอร์เขาตลอดคือเราอยู่เขาตลอดไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ทิ้งให้เขาให้คน
อ่า
แฟนๆหลายคนที่บ่นคิดถึงตลอดเลย
อื่นเลี้ยง
อืม
ก็จริงๆแล้วก็อยากนะคะแต่ว่าอาจจะอีกสักนิดนึงอยากจะผอมกว่านี้นิดนึง
แม่ได้อยู่แล้วแม่
แม่ อันนี้ก็เป๊ะแล้วนะ
ไม่เลยไม่เลยคือจริงๆตั้งแต่พอลูกสองมันยากจริงใช่
เออ เออแต่ไม่ถึงขั้นแบบไม่รับงานแล้วเรื่องละครเรื่องอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่รับงานใช่ค่ะแต่ว่าละครอาจจะยังเรียกว่าอาจจะยังไม่มีเวลาไปทำมากกว่าเพราะว่าละครใช้เวลาเยอะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็เลยอย่างที่กี้บอกคือกี้ยังต้องรับส่งลูกแล้วก็คนเล็กก็ยังติด อะไรอย่างเงี้ยค่ะกี้ต้องให้นมเขา
ค่ะ อืม
คิดอยากจะแบบว่าเปลี่ยนมาเป็นผู้จงผู้จัดกับเขาบ้างไหมพี่วี
จริงๆเคยคุยกับพี่ชายค่ะเพราะจริงๆเป็นงานที่พี่ชายอยากทำแต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีคือตอนนี้พี่ชายงานเขาเยอะมากจนเขาไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยตอนนี้ค่ะที่จะเป็นธุรกิจตัวอื่น
อืม อืม อืม
นักแสดงเต็มตัว
เป็นนักแสดง
ใช่พี่ชายละครเยอะมากอะตอนนี้
เออ อืม
แต่เคยคุยกันเรื่องผู้จัดละครอะไรอย่างนี้บ้าง
เคยคุยกับพี่ชายนะคะแต่เหมือนกี้ว่ากี้รอเขามากกว่าว่าถ้าเขาอยากจะทำกี้ก็ support
อืมอืม
อู้
ใช่ค่ะ
อุ้ยเพราะว่าตอนนี้คนก็เริ่มเดินสาย่มาแล้วเนาะแม่เนาะ
ใช
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็เดี๋ยวต้องคงต้องคุยกันอีกหน่อย
เออ อืมมันต้องมีการทำกันบ้านเยอะใช่ไหมพี่ในเรื่อง
อืม
ใช่ใช่ค่ะกี้ว่ามัน
ของแบบนี้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆพี่ชายเขาก็มีถามๆเหมือนแบบว่ารุ่นพี่ที่เขาอยู่ในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ศึกษาเรื่อยๆแต่ว่าเขายังไม่กล้าที่จะก้าวไปทำซะทีเดียวเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือเขารักงานแสดงมากคือเขารักการที่เขาเป็นนักแสดงค่ะอยู่หน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืมอืม
ยังสนุกกับทำหน้าที่นี้อยู่
อืม
ใช่ใช่ค่ะเพราะบทดีๆตอนนี้เขาเยอะมากเลยเดี๋ยวก็ฝากรอชมใช่ค่ะ
อ่ะโอเค
โอเค
ขอบคุณนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ